สวัสดีครับพี่บุญรวีครับ
สวัสดีครับพี่น้องประชาชนด้วยครับ
ครับผมวันนี้ประเด็นของเราคือเครื่องบินพร้อมแม้วถือสัญชาติเซอร์เบียอ้าวเปลี่ยนสัญชาติแล้วเหรอครับพี่แม้วของเรา
<laughs> นี่แหละจะเล่าให้ฟัง สองทุ่มจันทร์ถึงศุกร์ รวมหัวทีวีถามด้วยจันทร์แต่ตีห้าเป็นต้นไปก็ไปดูข่าวทะลุไมค์
ครับ
นะ ก็จะไขความอะไรต่างๆให้ฟังแต่วันนี้ที่จะพูดให้ฟังเนี่ย ด้วยความหมั่นไส้ ไอ้พวกขแมร์ ผมอ่านหนังสือ ไอ้ของขแมร์ มันชื่อขแมร์ไทม์กับไอ้เดอะพนมเปญโพสต์ให้เพื่อนแปลมาให้
อืม
ให้เพื่อนแปลมาให้ แล้วรัฐบาลมันนัดวันเสาร์ที่สิบสี่ที่พนมเปญ จะคุยกันเรื่องคือตามกลไกของ เจ บี ซี ไทยเราไม่ไปหรอกครับไปทำไม ไปทำไมเขาไม่ไปอยู่แล้วรัฐบาลไทยไม่ไปอยู่แล้วและกำลังจะปิดด่านหลายด่าน เอาให้มันเข็ดซะบ้าง เราไม่คุยกับเขมร ไทยไม่คุยกับเขมรที่ผมได้ข่าวมาไปคุยทำไม ดูสิมันทำหนังสือไปถึงศาลโลก
จริง คือถ้าย้ายประเทศได้เนี่ยเราคงอยากย้ายมันนะฮะไม่อยากเข้ามันเป็นเพื่อนบ้านนะฮะมันเป็นเพื่อนบ้านที่เฮงซวยที่สุดเลยนะฮะและที่สำคัญเนี่ยต้องบอกเลยว่ามาเป็นชนชาติที่ไม่มีไม่รู้จักข้าวแดงแกงร้อนไม่สำนึกในบุญคุณของประเทศไทยอืมเอาแค่นี้ก่อนจิ้มน้ำจิ้มอ่ะพี่ต่อเลยครับ
ใช่ คือ เราก็รู้ว่าไอ้แผ่นดินที่มันกำหนดไปศาลโลกเนี่ย มันเป็นของประเทศไทยทหารก็ไปอยู่มันบุกเข้าไปเราก็เกรงใจไม่กล้ายิงไม่กล้าอะไรแต่ตอนนี้รัฐบาลพอจะเปิดทางแล้วเท่าที่ผมฟังดูแล้วไม่ไปคุยวันเสาร์ที่สิบสี่ไม่คุย ฉะนั้น มันทำจดหมายซึ่งในหนังสือในหนังสือพิมพ์ ที่ผมบอกให้ฟังเมื่อกี้นี้คือคแมร์ไทม์กับไอ้เดอะพนมเปญโพสต์ เขาร้องศาลโลก
อืม
บอกว่าช่องบกเป็นของกัมพูชา
อ้าว
อันแรกอันที่สอง ปราสาทตาเมือนทมเป็นของกัมพูชา
อ้าว
อันที่สามปราสาทเมือนโต๊ดเป็นของกัมพูชา อันที่สี่มันบอกว่าปราสาทตาควายก็เป็นของกัมพูชา
อ้าว อ้าวเลวแล้วนี่
แล้วก็จะยกเกาะกูดไปฟ้องศาลโลกว่ามันเป็นของ รัฐบาลกัมพูชา นี่คือเรื่องราวที่มันจะเกิดขึ้นในวันภาคหน้าถ้ารัฐบาลชุดนี้ยังอยู่แล้วยังเกรงอกเกรงใจกัน เราไม่ไปหรอกครับศาลโลกมันของเราเราจะไปทำไม ไม่ต้องไปหรอกครับ
ใช่
แล้วมันมาขู่นะ ว่าถ้าคุณไม่ให้ความร่วมมือรัฐบาลไทยไม่ให้ความร่วมมือ เราจะเหมือนปาเลสไตน์ รบกับอิสราเอล ประเทศไทยตรงหย่อมนั้นนะที่ผมบอกตรงน้ำยืนอำเภอน้ำยืนอุบลราชธานี ช่องบก ปราสาทตาเมืองทมปราสาทตาเมืองโตสและปราสาทตาควาย จะกลายเป็นฉนวนกาซา กาซาพ่อมึงสิ คุณนุ ผมขอด่าทีได้ไหม ด่าข้ามประเทศนะอย่าโกรธนะ
ด่าได้เลยพี่
ขอด่าทีนะ ขอด่าทีนะไอ้ผู้นำ ไอ้ไอ้ผู้นำกัมพูชาเนี่ย ผมขอด่าทีนึง ไอ้สัตว์ เมื่อคืนฝันถึงลุงนะฝันถึงนักคอมนะคุณ ฝันถึงนักคอม เออ แล้วบอกคิดบัญชีให้น้าด้วย ผมก็เลยทำหน้าที่คิดบัญชีไม่ใช่คำหยาบ นักนักคอมพูดก่อนจะตายแล้วพูดหลายเวทีไปตลกที่นู่นที่นี่ท่านจะมองไปตลกก็ได้ ไม่เป็นไรให้มันสะใจคนไทยไง นะผมพูดคำเดียวสั้นๆนะ ซึ่งเป็นเขาเรียกวลีของ นักคอมในวงการตลกคือมันฝันถึงนักคอมจริงๆผมเป็นห่วงนะแล้วก็เราพอเราเราหลับแล้วเราเอ่อมันมีความสุขอ่ะก็ไปนึกถึงตลกคนนู้นคนนี้แล้วผมก็มันไอ้เรื่องของไอ้ปราสาทสี่ห้าแห่งเนี่ยมันเข้ามากวนสมองผม
อืม อืม
เหมือนกับละเมอ ผมก็เลยขอญาติคุณนุว่าวันนี้ขอด่าหน่อยเถอะ คุณนุคุณนุก็ไม่รู้ว่าผมจะด่าอะไร
อาคำหนึ่ง
ผมขอด่าชี้หน้าด่าชี้หน้าด่าเลยไอ้ผู้นำเขมร
อืม
ไอ้สัตว์ สะใจไหม สะใจไหม อ่าแล้วมาดูถูกเราจะเป็นฉนวนกาซา เราจะเหมือนปาเลสไตน์รบกับอิสราเอล โอ้โห เอาเข้าเรื่องจะปรับคณะรัฐมนตรีหรือไม่ปรับ มาวันเนี้ย ผมยังลังเลแล้วไม่เสนอคณะรัฐมนตรีชุดใหม่ที่แจกโผไปโผโกหกทั้งนั้นแหละครับ โผโกหก คุณอนุทินเนี่ยเขานั่งคุยกับคุณอุ๊งอิงนายกรัฐมนตรีบนบัลลังก์ในสภา นั่งคุยกัน แล้วเท่าที่ผมทราบคุณอนุทินไม่ได้พูดถึงเรื่องการปรับคณะรัฐมนตรีเลย นะ แล้วนำคณะวันนี้นอนอยู่สวิตเซอร์แลนด์ นะนอนอยู่สวิตเซอร์แลนด์เพราะไปประชุม ความเสี่ยงภัยพิบัติที่กรุงเจนีวา ฉะนั้น กล้าทำไหมเมื่อตัวเขาไม่อยู่ คุณอนุทินไปเพื่อชาตินะ ไปเพื่อชาติประชุมเรื่องความเสี่ยงภัยพิบัติอยู่ทางนี้นายกปลดเขาเลยเป็นไปได้ไหม กล้าปลดเขาไหม
อืม
เขาไปทำเพื่อชาติแล้วเขาอายไหมล่ะ กำลังนั่งประชุมอยู่ที่กรุงเจนีวาประเทศสวิตเซอร์แลนด์อายไหม อย่างน้อยคุณเป็นครม.กันมาสองปีเนี่ย มันต้องให้ความเคารพนับถือกันบ้าง แต่จริงๆแล้วเนี่ย คุณอาจจะอยู่ไม่ถึงหรอก อยู่ไม่ถึง เพราะอะไรครับ เพราะเรื่องที่ผมเล่าเมื่อวานเนี่ยที่พรรคประชาชนออกมาพูด แล้วก็ออกมายกมือไหว้ปรบมือคุณอนุทินหลังหลังบัลลังก์ประตูทางออก ไอ้พรรคเพื่อไทยหลายคนก็เห็น ว่าเฮ้ยมันมีเหตุการณ์ทำไมทำไม แล้วคุณเท้งก็ให้สัมภาษณ์สื่อเมื่อคืนใครไม่ได้ดูดูซะ ตอนนี้มันลื่นไหลไปเป็นแสนกว่าแล้ว คุณเท้งบอกว่าหัวหน้าพรรคประชาชนบอกว่า ยืนยันว่าสภาชุดนี้ พรรคประชาชนไม่ร่วมรัฐบาล กับเพื่อไทย ไม่ร่วมรัฐบาลกับเพื่อไทยสภาชุดนี้ แต่จะผลักดันแก้ปัญหาประชาชน หัวหน้าเท้งบอกว่า ไม่ปิดทาง ของคุณอนุทิน เราจะจับมือกันในอนาคต เพื่อสร้างอำนาจต่อรองกับเพื่อไทย ในอนาคตก็คือแต่พรุ่งนี้เช้าขึ้นไปจับมือกัน เรื่องนี้มันหึงไปหมดทางสื่อสารโซเชียลทั้งหลายต่างๆทำให้พี่เหลี่ยมเขากลัวสิ กลัวคือมันเป็นไปได้ไง นะถ้าเกิดเขาถอนตัวออกมาฝ่ายอนุรักษ์นิยมสักสามสี่แห่งเนี่ย ถอนตัวออกมา อย่างที่ผมพูดเมื่อคืนเนี่ยผมจะพูดสั้นๆรัฐบาลปัจจุบันเนี่ยมีเสียงทั้งหมดสามร้อยยี่สิบสองเสียงเกินกึ่งหนึ่งอยู่แล้ว แต่ถ้า คุณปรับครม.โดยไม่บอกเจ้าตัวเขา เขาก็อับอายขายหน้าไปทั่วโลกเพราะเขาไปประชุมให้ประเทศไทยที่กรุงเจนีวา แล้วคุณจะไปย้ายเขาไปอยู่กระทรวงศึกษาเหรอมันเป็นไปได้เหรอ
อืม
สัจจะของนักการเมืองสัจจะลูกผู้ชายกับลูกผู้หญิงมันมันควรจะมีสัจจะเข้ามาเล่นการเมือง เสียงของภูมิใจไทยหกสิบเก้ารวมไทยสร้างชาติสามสิบหกประชาธิปัตย์ยี่สิบห้า นะแล้วก็ชาติ ไทยพัฒนาชาติพัฒนาอีกเล็กน้อย มาอยู่ กลุ่มพรรคประชาชนหมด แล้วพรรคประชาชนเนี่ย เขาจะยกมือให้อนุทินเป็นนายกรัฐมนตรี รวมแล้วหลงจ้งเนี่ย รวมแล้วหลงจ้งเนี่ย ทั้งหมดเท่าไหร่สองร้อยเจ็ดสิบเสียง สองร้อยเจ็ดสิบเสียงในขณะที่ รัฐบาลปัจจุบันโดยแพทองธารสองร้อยสิบแปด ถามว่าคุณทักษิณคิดไหมคิดหนักครับ คิดหนักถ้าคุณปรับคณะรัฐมนตรีพวกนี้ถอนยวงออกหมด พอถอนถอนยวงออก แน่นอนครับ แน่นอน คุณไม่ลาออกคุณก็ต้องยุบสภา ลาออกคนจะได้เป็นนายกก็คือคุณอนุทินฝ่ายค้านเขาไอ้ไอ้ประชาชนเขาหลีกทางให้แล้วแต่ทักษิณก็ต้องคิดต่อไป ว่าจะไม่ยอมให้ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีอยู่ในมือคุณอนุทินพยายามบีบทุกอย่าง แต่คราวนี้เขาไปทำงานให้ชาติที่กรุงเจนีวา คุณอย่าประกาศคณะรัฐมนตรีก่อน ถ้าคุณแน่จริง เมื่อมันเป็นอย่างนี้ครับ เมื่อมันเป็นอย่างนี้ มันก็มาถึงเรื่องที่ผมบอก เครื่องบินมีจอดอยู่แล้ว ของท่านหนึ่งลำและของคนอื่นอีกที่มาซ่อมอยู่ยังไม่ได้ไป รายงานข่าววันนี้ที่บอกกับผมมา พาสปอร์ตเขมรเขาไม่เอาแล้วมันไปไหนไม่ได้ แต่พาสปอร์ตเซอร์เบียเนี่ยสัญชาติเซอร์เบียนี่คุณยิ่งลักษณ์ก็เป็นคนสัญชาติเซอร์เบีย เชื้อชาติไทย พี่ชายฝากไปไง ฉะนั้นคราวนี้ต้อนรับพี่ชายสักคนหนึ่งเป็นคนเซอร์เบียเป็นสัญชาติเซอร์เบีย เซอร์เบียเนี่ยหรือสาธารณรัฐเซอร์เบีย ไม่มีทางออกทะเลเหมือนสปป.ลาว ไม่มีทางออกทะเล เมืองหลวงเขาชื่อเบลเกรด อยู่ในทวีปยุโรป และเขาใช้สกุลเงินดีนาเซอร์เบีย ดีนาเซอร์เบียแต่ก่อนเนี่ยเขารวมกับมอนเตเนโกร ที่คุณทักษิณเคยไปถือสัญชาติแล้วตอนนี้เขายึดคืนไปแล้ว นะแล้วก็มอนเตเนโกรก็แยกแยกประเทศออกมา ผมจะบอกให้เซอร์เบียเป็นประเทศไม่ใหญ่เล็กๆแต่เวลาเขาถือพาสปอร์ตออกต่างประเทศเขาไปได้หนึ่งร้อยสามสิบเก้าประเทศโดยไม่ต้องขอวีซ่า
อืม
ชัดไหม ก็ทำให้พี่เหลี่ยม กลัวตาหูตาแหก ถามว่าทำไม ผมว่ากลัวทุกคน เพราะหลังจากนี้ หลังจากนี้ไม่เกินหกสิบวัน นะเมื่อต้นเดือนที่คุณชาญชัย นะ กับหลายคนไปทวงที่ปปชไอ้มาตราหนึ่งสี่สี่ผมก็แอบถามน้องเขาที่เป็นฝ่ายกฎหมายเขาบอกโดยพลันน่ะ เขามีเวลากำหนดอยู่แล้วไม่เกินหกสิบวันนี่มันเกินสามสิบวันมาแล้ว
อืม
ในเดือนนี้แหละที่จะยื่นไปสู่ศาลรัฐธรรมนูญ พอไปสู่ศาลรัฐธรรมนูญศาลรัฐธรรมนูญมีเวลาสิบห้าวัน ผมกะไว้ไม่เกินวันที่สิบห้ากรกฎาคมเป็นช่วงที่ศาลอาญาไต่สวนคดีนายทักษิณเรื่องหมิ่น หมิ่นรัชกาลที่เก้าที่เกาหลี เนี่ยมันถาถมให้มาแต่ถ้า คุณทักษิณไปศาลในวันศุกร์ที่สิบสาม สมมุติว่ากล้าหาญชาญชัยยินดีหมีมาไปศาล ลูกสาวบอกจะไปส่งก็ไปสิครับ พอไป ศาลไต่สวนเห็นว่ามีความผิด ให้คุณกลับไปติดคุกหนึ่งปี ฉะนั้น เขาจะควบคุมตัวไปอยู่ข้างล่างใต้ถุนศาลเป็นลูกกรง แล้วก็ส่งไปเรือนจำ ทีนี้ในเรือนจำเนี่ย เขาอาจจะทำบ้านใหม่ รีโนเวทใหม่ เป็นบ้านเฉพาะ วี ไอ พี แต่ถึงยังไงแกก็ต้องออกมาเดินรอบบ้าน นะแล้วแกกลัวที่สุดคือกลัวว้าแดงไงเพราะมีค่าหัวอยู่แปดสิบล้าน นี่กลัวที่สุดนะ ทางนี้ ก็คือกล้าสู้เพราะหนีมาสิบเจ็ดปีแล้วผมก็อยากให้ท่านสู้ท่านไม่ต้องกลัว ไปฟังศาลฎีกาเราเป็นคนไทยติดก็ติด แต่อีกทางหนึ่งซึ่งเป็นนักวิชาการมากมายก่ายกอง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ บอกหนีแน่หนีแน่หนีแน่ เขาพูดอย่างนั้น แต่ความรู้สึกผมวันนี้ผมยังตัดสินใจไม่ได้ เพราะตามดูพฤติกรรมก็ผมบอกแล้วไงเจ็ดแปดเก้า ตอนนั้น ถ้าไม่เจอคุณทักษิณให้สัมภาษณ์ไม่เจอออกไปกินก๋วยเตี๋ยวไม่เจอออกไปตลาด ก็แสดงว่าคงเพ่นแล้ว สังเกตแค่นี้ ผมไม่ได้คิดขึ้นเอง อย่างพูดเมื่อคืนนี้ไม่ได้คิดขึ้นเอง มีคนที่เขาอยู่วงในและระดับสูงเอ่ยชื่อท่านก็รู้จัก เขาไม่บอกหรอกว่าไฟเขียวไฟแดงแต่เขาบอกให้สังเกตวันดังกล่าวเนี่ย แปดเก้าสิบ สิบเอ็ดหรืออะไรเนี่ย ให้สังเกตพวกนี้ แต่ถ้า คุณทักษิณไม่หนีจริง เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมของศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง เข้าไปติดคุก เพราะว่ารัฐบาลฝ่ายบริหารเนี่ยเป็นของแพทองธาร ฝ่ายนิติบัญญัติเป็นของแพทองธาร ทำไมจะดูแลพ่อตัวเองไม่ได้เอาไปขังไว้ในเรือนจำไม่ใช่ไปหวังไปขังแดนหนึ่งแดนสองแดนสามไม่มีหรอกครับเขารีโนเวทแล้วไปขังเรือนจำสมมุติว่าไม่ได้ไปบ้าน ขังเรือนจำ แต่คำสั่งที่ออกมาเขาเรียกระเบียบราชทัณฑ์ ที่มีการคุมขังนอกเรือนจำเนี่ย ยังเถียงกันอยู่ ประกาศของกรมราชทัณฑ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เมื่อวันที่ สิบเก้า มีนา หกแปด นี่เองครับ ผู้ที่เข้าเกณฑ์จะคุมขังนอกเรือนจำเนี่ย เขาได้ประกาศในราชกิจจานุเบกษาเป็นกฎหมายไปแล้ว คณะที่ทำการพิจารณาก็มีหนึ่งรองอธิบดี รองอธิบดีราชทัณฑ์ซึ่งดูแลกองทัณฑวิทยา นี่เป็นประธาน คนที่สองคือผู้อำนวยการกลุ่มงานมาตรการควบคุมผู้ต้องหา เขาเป็นเลขานุการ นอกนั้นมีกรรมการอีกประมาณสักเจ็ดคนรวมเป็นเก้าคน ทักษิณถูกศาลสั่งให้จำคุกเขาจะประชุมกันทันทีเลยให้ไปนอนบ้านจันทร์สองล่า แล้วถามว่า มันเป็นไปตาม ระเบียบ ที่รัฐมนตรีสมศักดิ์ทำไว้ และก็เป็นไปตามระเบียบที่อธิบดีราชทัณฑ์คุณศักดิ์การ ได้ดำเนินการไว้ แต่ถ้ามันไปขัดกับกฎหมายอย่างที่เราคุยเมื่อคืนเนี่ย งานนี้มันก็จะล้ม เอาล่ะ เมื่อช่วยกันได้เพราะเขาเป็นฝ่ายบริหารควบคุมฝ่ายบริหาร แต่เขาก็ต้องคิดไกลกว่านี้อีกหน่อยนะคุณนุ ถามบุญรวีคิดไกลยังไงอ้าว ก็ไอ้มาตราหนึ่งหนึ่งสี่ไง สมมุติว่าไอ้มาตราหนึ่งหนึ่งสี่มันมา ครบหกสิบวันหรือไม่ครบหกสิบวัน เขาจะต้องส่งศาลรัฐธรรมนูญโดยพลัน สมมุติว่าเอาละ วันที่ยี่สิบส่ง ก็อยู่อีกสิบห้าวันก็ เป็นเดือนกรกฎาคมวันที่ห้าศาลรัฐธรรมนูญก็ต้องตัดสิน เมื่อตัดสินพับไปหมดนะครับสามร้อยสิบสองคนทั้งสส บัญชีรายชื่อและสสเขตรวมทั้งคณะรัฐมนตรี นี่คือบาดแผลที่รอการเชือดเป็นบาดแผลตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งสี่สี่ในการพิจารณาร่างงบประมาณที่จะแปลยติแก้ไขมิได้ แปลยติลดทอนได้ตัดทอนได้ แต่แก้ไขไม่ได้ เงินทองในมาตรานี้คุณต้องเอาไปใช้เงินต้นเงินกู้ที่กู้มา พร้อมดอกเบี้ย นะ มันเข้าข่ายกระทำการที่ผิดกฎหมาย เขาไปร้องปปชมาเดือนหนึ่งแล้ว ก็แอบถามคนข้างในเขาบอกโดยพลันเนี่ยจริงๆประมาณไม่เกินหกสิบวัน ฉะนั้นเดือนนี้แหละ จะวันไหนไม่รู้ นะพอยื่นศาลรัฐธรรมนูญปปชไปยื่นศาลรัฐธรรมนูญ นับหนึ่งได้เลยมีเวลาสิบห้าวัน ถามว่าเอาฉันไม่ผิดโอ้ยพวกผมไม่ได้ผิด มันหลักฐานมันชัดเจน หลักฐานเป็นที่ประจักษ์ คุณจะเอาอะไรมาเถียงมันเถียงไม่ได้หรอก เงินไม่ได้ไปใช้หนี้ธนาคารห้าแห่งออมสินก็ไม่ได้เงิน หาเงินก็ไม่ได้ พี่น้องเกษตรกรจะกู้ไปซื้อยาข้าวแมลงจะกู้ไปปลูกข้าวจะกู้ไปดำนา นี่คือความเดือดร้อนที่คุณทำกับเขาไว้ยังไง แล้วไอ้เงินก้อนนี้ สามหมื่นห้าพันล้านบาทนะ เขาร้องไปที่ปปชเมื่อยี่สิบห้าเมษายน จะครบหกสิบวันในวันที่ยี่สิบห้ามิถุนาแล้วต้องส่งศาลก่อนวันที่ยี่สิบห้านี้ ต้องส่งศาลก่อนยี่สิบห้านี้ ฉะนั้นจะตัดสินยังไงก็ไม่เกินกลางเดือนหน้า นะอยู่ในช่วงเดียวกันกับคุณทักษิณขึ้นศาลคดีอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสอง มาตราหนึ่งหนึ่งสอง ฉะนั้นเรื่องมาตราหนึ่งหนึ่งสี่เนี่ยมันมีทางเลือก อย่างน้อยก็สองทาง ทางที่หนึ่งพ้นจากตำแหน่งหมดนายกก็พ้นและใช้ปลัดกระทรวงรักษาการ นะแล้วก็เลือกนายกมาคนหนึ่ง ตัดสิทธิ์การเมืองตลอดชีวิต นี่ก็คือบริบทที่มันจะพูดถึงแล้วทักษิณเขารู้นี่
อืม
เมื่อเมื่อตัดสิทธิ์ตลอดชีวิต รัฐบาลไม่ใช่ของแพทองธารแล้ว ควบคุมไม่ได้แล้วนายใหม่มาแล้ว ทักษิณยังอยู่บ้านจันทร์สองล่าออกไปไหนไม่ได้หรืออยู่ในเรือนจำที่รีโนเวทไว้แล้วเนี่ย อำนาจมันเปลี่ยนแล้วนะครับ เมื่ออำนาจมันเปลี่ยนมือจากคุณแพทองธารไปเป็นคุณ
อือฮึ
อ่าคุณอนุทิน ดูไม่จืดเลยผมบอกได้เท่านี้ก็แล้วกัน เขาถึงคิดมากไง เขาถึงคิดมาก หนีไปก็เข็ดตั้งสิบเจ็ดปี แล้วไอ้การที่ไม่หนีเนี่ย ก็จะไปเจอด่านตรงนี้ว่า รัฐบาล ล้มคาศาลรัฐธรรมนูญ
ครับ
เพราะเรื่องนี้มันเป็นเรื่องใหญ่คุณนุ
เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่นะครับ ม. หนึ่งสี่สี่ เนี่ย ถ้าเกิดมันศาลตัดสินขึ้นมาแล้วมีการโละทั้งสสคณะรัฐมนตรีเนี่ย เดากันว่าคุณอนุทินน่าจะอยู่รอดอยู่คนเดียว เพราะว่าการประชุมในวันนั้นคุณอนุทินหนีเข้าห้องน้ำ เพราะฉะนั้นคุณอนุทินก็จะได้ดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีส้มหล่นอยู่คนเดียว ใช่ไหมครับ พี่บุญรวี
ใช่ใช่ใช่ แล้วหลังจากนั้นคุณแพทองธาร ก็ต้องหนี โอ้โหคดีเยอะแยะไหนจะสนามกอล์ฟอันพายไหนจะตั๋วเงินตั๋วเงินหนีภาษีตั้งสองร้อยสิบแปดล้าน ตั๋ว พี เอ็น น่ะ
แต่ว่าตั๋วเกินนี้อาจจะรอดนะครับ เพราะว่าคุณวิโรจน์เอาไปแค่ยื่นแค่กรมสรรพากร เรื่องยังไม่ถึงศาลรัฐธรรมนูญ เรื่องยังไม่ถึงปปชเลยครับ เพราะฉะนั้นเรื่องตั๋ว พี เอ็น เนี่ยน่าจะรอด เพราะว่าคุณวิโรจน์แช่แข็งเรื่องเอาไว้ เรื่องยังอยู่ที่แถวกรมสรรพากรเลยครับ ยังไม่ไปขยับไปไหน นี่พูดกันแบบตรงๆเลยนะครับ
ครับรอดก็ดีใจด้วยผมดีใจด้วยจริงๆนะ ถ้ารอด แต่ที่ไม่รอดก็คือบนศาลรัฐธรรมนูญที่คุณจะกลิ้งคาศาลเหมือนคุณเศรษฐาทวีสิน ยังไงก็ไม่รอดศาลรัฐธรรมนูญจะไม่ตัดสินนอกกรอบ เพราะมันชัดเจนหนึ่งสี่สี่ไปอ่านเขาอ่านกันทั่วบ้านทั่วเมือง เขาก็รู้ว่าไม่รอดทักษิณก็รู้ว่าไม่รอด เมื่อคุณไม่ได้ควบคุมฝ่ายบริหาร คุณไม่ได้ควบคุมฝ่ายนิติบัญญัติแพ้แตกแล้ว แต่นายใหญ่ติดอยู่ในคุก นี่คือ sad movie นะ อันตรายนะ
ใช่
sad movie เลยนะ มันไม่นานวันนี้ไม่เกินสองเดือน โดยพลันเนี่ยเขาตีความว่าไม่เกินสองเดือนแล้วจะส่งไปศาลรัฐธรรมนูญ ฉะนั้นวันนี้ถึงแม้เราจะเห็นว่าเครื่องบินพร้อมไม่ใช่ลำเดียวนะ มีของเพื่อนพรรคพวกจากกัมพูชามาจอดซ่อม นะ จริงๆเขาก็ทำไปเรื่อยๆแล้วแต่ตอนนี้คงจะเสร็จแล้ว นะแล้วเครื่องบินตัวเอง คือระดับนายใหญ่ของเขาเนี่ยเขาไม่เล็ดลอดไปทางนู้นทางนี้หรอกเพราะว่า บุญรวีมาแฉจนเฉาไง <laughs> มาแฉจนเฉากูไม่เอาแล้วกูนั่งเครื่องบินไปเลยแต่จะนั่งเมื่อไรกี่โมงนะผมไม่รู้ แล้วไปลงเกาะลังกาวีสนามบินเกาะลังกาวีคือคบกับ อันวา นายกรัฐมนตรีมาเลดีกว่าคบกับ สมเด็จฮุนเซน ถ้าอาศัยพาสปอร์ตเขมร มันไปได้ไม่กี่ประเทศ แต่อาศัยพาสปอร์ตของเซอร์เบีย นะเดินตามน้องสาวนะก็คือคุณยิ่งลักษณ์เขาถือพาสปอร์ต ของเซอร์เบียครับ เมื่อเขาถือพาสปอร์ตเซอร์เบียผมบอกเมื่อกี้แล้ว เขาถือพาสปอร์ตไปได้หนึ่งร้อยสามสิบเก้าประเทศไม่ต้องมีวีซ่า แล้วถ้าสมมุติว่า กลิ้งคาศาลทั้งหมดเนี่ยนะ ทั้งหมดที่กลิ้งคาศาลเนี่ยสามร้อยยี่สิบเอ็ดคนสสที่เป็นบัญชีรายชื่อเขาก็เลื่อนพรรคอื่นที่ไม่ได้สสขึ้นมา แล้วคนที่เป็นสสเขต ก็ต้องไปเลือกตั้งกันใหม่ ตรงนี้สิครับเป็นไฮไลท์ เป็นไฮไลท์ ถ้าแพทองธารคุณจะยุบสภาณวันนี้หรืออาทิตย์หน้าหรือ อีกสองอาทิตย์ คุณก็ไม่รอด เพราะคุณต้องเอาสสเก่าลงใช่ไหมคุณนุ คุณต้องมีสุทินคลังแสงต้องมีนู่นมีนี่คือตัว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 เด็ดๆทั้งนั้นจังหวัดน่านต้องมี นะ คือเป็นเป็นสสที่ผูกขาดคุณชลน่านเนี่ย
ชลน่าน
คือคนพวกนี้กำลังลงสมัครรับเลือกตั้ง นะ แต่คุณแพทองธาร อยู่ในศาลรัฐธรรมนูญศาลรัฐธรรมนูญฟันเปี้ยงหลุดหมดครับคุณกำลังหาเสียงอยู่ สมมุติว่าส่งไปสามร้อยสิบสองคนกำลังหาเสียงอยู่ ทุกคนต้องวางโปสเตอร์หาเสียงวางไมโครโฟนที่จะไปปราศัยหาเสียง เพราะคุณสิ้นสภาพการเป็นผู้สมัครสสแล้ว สิ้นสภาพแล้วแถมยังจะต้องยุติในการเล่นการเมืองตลอดชีวิตด้วยซ้ำตรงนี้อันตราย อันตรายครับ ฉะนั้นตรงนี้ที่เขาคิดมาก อันนี้มันเป็นโมเดลอะไรรู้ไหมโมเดลของพรรคไทยรักษาชาติ กระดีกระดาเอาทูลกระหม่อมมาเป็นแคนดิเดตนายกแล้วเป็นไงผลสุดท้ายช่วยอะไรได้ไหมไม่ได้ ระเบียบประเพณีไทยระเบียบโบราณกาลระเบียบการที่จะเอาคนในพระราชวงศ์มาเนี่ยมันไม่ได้อย่าไปเอาเปรียบคนอื่นเขาแต่เขาไม่ค่อยพูดกันไง เขาไม่ค่อยพูดพูดกัน ผมก็พยายามจะหลีกเลี่ยงแต่มันไม่ใช่เรื่องเสียหายอะไรหรอกครับเพราะว่าพระองค์ท่านอาจจะไม่ทราบไม่รู้ นะ นี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นมันไปได้หลายประตู คุณกำลังหาเสียงอยู่ เห็นไหม หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดเสียงโดนหมด ฝ่ายค้านไม่เกี่ยวเรื่องนี้ฝ่ายค้านจะเจอไอ้นั่นไอ้สี่สิบสี่สส พรรคนี่กฎหมายหนึ่งหนึ่งสอง
ก้าวไกลอือฮึ
แล้ว เอ่อปาร์ตี้ลิสต์สิบเจ็ดคน นะเขตรู้สึกจะประมาณ แปดเก้า คนมั้ง รวมยี่สิบห้าคน รวมยี่สิบห้าคน ฉะนั้นเขาจะตัดสินใจเอาคุณวิโรจน์ลงไหมคุณสิริกัญญาลงไหม พอลงไปแล้วเนี่ยศาลประกาศว่า คุณถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองตลอดชีวิตเนี่ย ผมว่าคุณร้องไห้โฮเลยนะ รวมทั้งคุณทักษิณด้วย นี่คือเรื่องราวทั้งหลายทั้งปวงที่มาเป็นอุปสรรคมาเล่าให้ฟัง แล้วสรุปแล้วเพ่นวันไหน นี่นี่ผมก็ไม่รู้นะแต่ผมเอาเหตุผลทั้งหลายมาเล่าให้ท่านฟัง ว่าว่าเมื่อเป็นกรณีอย่างนี้ไปติดคุกก็ไม่ได้ เพราะอำนาจรัฐเปลี่ยนมือไง มีทางเดียวเท่านั้นจะกล้าหนีไหมหนีไหมเพราะผมก็สงสารเขาหนีมาสิบเจ็ดปีแล้ว แล้วจะหนีอีก แล้วจะอยู่ได้ถึงนั้นไหมวันนี้ก็เจ็ดสิบหกแล้ว แล้วก็ป่วยสารพัดป่วย เขากำหนดได้เนี่ยเขาจะป่วยไปอะไรวันที่สิบสามวันที่สิบสองเขาอาจจะป่วยเป็นโควิดเพราะบ้านนี้เขาตระกูลนี้เขาแปลกเขาสามารถกำหนดได้ว่าจะป่วยวันไหน เออ เอาสรุปอย่างนี้นะคุณนุ
ครับ
เวลาไม่มีแล้ว
โอเคครับ
สรุปว่า เครื่องบินที่จอดไว้เนี่ยเขาพร้อม แล้วสัญชาติจะถือเซอร์เบียจะถืออะไรเนี่ยไม่ต้องห่วงหรอกเพราะในยุโรปมันมีบริษัทที่ซื้อขายสัญชาติแล้วยิ่งมีตังค์ด้วยนะเอาเงินไปซื้อสัญชาติไปอุดหนุนเขาคุณก็ได้พาสปอร์ตเป็นคนเซอร์เบีย ทั้งๆที่ก่อนนี่คุณก็ทำอย่างนี้เอาทุนไปลง เอาทุนไปลง มอนเตเนโกร แล้วคุณก็ได้สัญชาติมอนเตเนโกร พอตอนหลังไปลุกเกาะไปทำไอ้นู่นไอ้นี่ล้ำนั่นน้ำอะไรก็ถูกสสที่นั่นฟ้องเขาก็ ยึดสัญชาติคืน มันกำลังสนุกครับ ทั้งหลายทั้งปวงกำลังสนุกพี่น้องเอ้ย ตามบุญรวีเรื่องทั้งหลายทั้งปวงที่ผมเล่ามันมีข้อกฎหมายที่บ่งชัดและเป็นเรื่องจริง ตามดูกันครับ
ครับ อ่า วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่บุญรวี ยมจินดา ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับพี่น้องประชาชนด้วยครับ สินค้าตัวนี้ ผมทำมาสิบปี ได้มาจากสหรัฐอเมริกาเพราะทดลองก่อนด้วยตัวเองมาประมาณสองปี ผมบอกเฮ้ยมันใช้ได้มันเป็นความคิดมันเป็นผลการวิจัยของมหาลัยฮาร์วาร์ดและอีกหลายสิบมหาลัยเช่นมหาลัยทูเลนเบเลอร์ดุกแคลิฟอร์เนียหรืออะไรแห่ง ผลการวิจัยเขาบอกว่าเบต้ากลูแคนคือสารสกัดจากยีสต์ หลายตัวครับ แต่ที่ดีที่สุดคือยีสต์ขนมปัง ปลอดภัยสะอาด ก็สั่งเข้ามา ผสมวิตามิน และคิวเทน ได้ขออนุญาตจากอย.เรียบร้อยขออนุญาตโฆษณาด้วย ในใบอนุญาตโฆษณาก็คือเขาบอกว่าเบต้าวันเพราะมันชื่อเบต้าวันจดทะเบียนเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารในนามเบต้าวัน ผสมวิตามินคิวเทน และเบต้ากลูแคน จนกระทั่งนักวิทยาศาสตร์การแพทย์ของไทยหลายคนครับ เขายืนยันชัดเจนว่ามันเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีคือเบต้ากลูแคน นะถึงขนาดดีที่สุดในโลกผมไม่ได้คุยเอง คนคุยเรื่องนี้คือศาสตราจารย์ดรนายแพทย์สมศักดิ์วรคามินอดีตปลัดกระทรวงสาธารณสุขนักวิจัยดีเด่นครับ นี่อ่านดูสิครับตำราเล่มนี้เบต้ากลูแคนดีที่สุดในโลกเท่าที่มนุษย์ค้นพบ แค่นี้ผมจะไปคุไปไปไปพูดอะไรมาก ไม่ต้องไปโฆษณาอะไรแล้วมันเป็นผลงานวิชาการของมหาลัยฮาร์วาร์ดอันดับหนึ่งของโลก นะนี่ตำราเล่มนี้ผมก็ซื้อมาจากศูนย์หนังสือจุฬาลงกรณ์มหาลัย นะเพื่อให้ท่านเห็นศักยภาพทางวิชาการ ส่วนเราจะโฆษณาก็ต้องขออนุญาตให้ถูกต้องตามกฎหมายไทยคืออย.ต้องมีต้องมีใบอนุญาตโฆษณาซึ่งมีพร้อมไม่ต้องห่วงแล้วครับ เรามีพร้อม นะทำทุกอย่างให้มันถูกต้องตามทำนองครองธรรมตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษซื้อสี่ขวดแถมฟรีหนึ่งขวดครับนั่นก็คือเบต้าวัน นะหมายเลขโทรศัพท์ข้างล่างข้างล่างนี่นะข้างล่างนี่ นะท่านจดไปสองหมายเลขท่านท่านสอบถามรายละเอียดได้ฝ่ายการตลาดฝ่ายการตลาดเขานะเขาจะบอกรายละเอียดของ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ให้ท่านได้รับรู้รับทราบครับ